รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ในปัจจุบันการสักแบบคุณพระยังคงได้รับความนิยมอย่างมากกว่าการสักแบบคุณไสย นอกจากนั้นการสักยันต์ยังสามารถแบ่งออกเป็นลักษณะของภาพได้ดังนี้ สักแบบลายเทพ สักแบบตัวเลข สักแบบอักขระขอมบรรจง ลายภาพแบบเทพ มีลายฤาษีซึ่งมีอยู่หลายตนอาทิเช่น ฤาษีนารอดฤาษีตาไฟ ฤาษีพ่อแก่บรมครูเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีรูปแบบของพรหมสีหน้าและพระนารายณ์ หรือสัตว์สำคัญอย่างอื่นลายภาพแบบสัตว์มหาอำนาจก็มีได้แก่เสือเพ่นเสือโคร่งเสือดาวสิงห์ หนุมานลิงลมจระเข้ชลวันครุฑเป็นต้น ลายภาพแบบสัตว์เมตตามหานิยมเจ้าเสน่ห์อาทิ หงส์จิ้งจกตุ๊กแกเต่าสาริกาเป็นต้นลายสักแบบตัวเลขนั้นนิยมเขียนเป็นตัวเลขไทยแต่เดิมสันนิษฐานว่าอาจจะใช้เป็นกลุ่มอักษรของขอมมากกว่าจากนั้นได้วิวัฒนาการมาเป็นเลขไทยโบราณเพราะเวลาสักลงบนพื้นแผ่นผิวหนังดูแล้วจะงามกว่าที่จะเขียนเป็นเลขอาราบิกที่เป็นสากลนิยม ภาพลายสักจะสื่อถึงพุทธคุณ ภาพจะถูกนำมาสักบนผิวหนังนั้นมีอยู่มากมายหลายประเภทด้วยกัน ซึ่งแต่ละประเภทนั้นล้วนแต่มีความเป็นมาที่ยาวนานผูกพันกับวัฒนธรรมไทยบ้าง เกี่ยวข้องกับวรรณคดีไทยบ้างตามความเชื่อที่เป็นคตินิยมมาช้านานเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือภาพลายสัก เมื่อสักแล้วจะมีการบรรจุพลังอิทธิฤทธิ์จากอาจารย์ลงไปกำกับที่มักจะเรียกกันว่าคาถาหัวใจกำกับ หลังจากกำกับให้แล้วเมื่อสักเสร็จเป็นอันว่าลายสักนั้นราวกับมีชีวิตจริงๆที่พร้อมจะแสดงฤทธิ์ให้ปรากฏ เมื่อเจ้าตัวต้องการปลุกขึ้นมาเพื่อสักการะหรือเพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองให้คลาดแคล้วพ้นจากเพศภัยต่างๆที่จะเข้ามาทำร้ายตัวหรือที่คนทั่วไปเขาเรียกกันว่าของขึ้น และอาการของขึ้นนั้นก็จะเป็นไปตามลักษณะที่สักมา จะเป็นหนุมานเป็นเสือเป็นลิงลม เป็นจระเข้ชลวัน หรือครุฑเราจะสังเกตดูได้จากอาการของขึ้นนั้นนั่นละ่ะเป็นวิชาที่ถูกกำกับไว้ที่เรียกว่าคาถาหัวใจกำกับ เรื่องราวของอิทธิปาฏิหาริย์จากการสักยันต์นั้นเราสามารถเรียนรู้ได้จากผู้มีประสบการณ์ ศิษย์ผู้ที่ได้รับการสักมาจากอาจารย์แล้วถ้าเขาผู้นั้นประพฤติปฏิบัติตนเป็นสุจริตชนอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ไม่ประพฤติผิดจากข้อห้ามของอาจารย์ เมื่อถึงคราวที่เกิดเหตุเพศภัยขึ้น ลายสักอันศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์มอบให้กับเขา ก็จะแสดงพลังและฤทธานุภาพอันเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น โดยที่เขาไม่รู้ตัว ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นท่านอีกผู้หนึ่งที่ผ่านเหตุการณ์จริง ประสบกับตัวเองมาในเรื่องของการสักยันต์เรามาฟังเรื่องราวจากปากของท่านผู้นี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงแล้วก็ยันที่ท่านผู้นี้สักไปนั้นมันเป็นยันอะไร ครับ คุณพี่เอ่อลองเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นมันเป็นยังไงฮะ
คือ ช่วงประมาณตีสามเนี่ยผมจะออกไปซื้อของที่ตลาดปากช่อง แล้วก็ไปถึงตรงสี่แยกอ่างทอง มันจะมีรถกระบะ จอดอยู่ข้างทาง แล้วรถผมวิ่งไปมันจะส่งไฟมาเรียก แล้วผมก็นึกว่าตำรวจผมก็จะจอด นิ้วหันไปไม่ใช่ตำรวจผมก็เลยไม่จอดมันก็ขับไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ตามไปยิง ยิงสวนมาข้างหน้า ผมก็ไม่จอดอีกผมก็ขับหนีไปอีกมันก็ไล่กวดยิงไปเรื่อย จนถึง ตีนสะพานข้ามทางรถไฟไปท่าเรือ ผมก็จอดรถทิ้งไว้ผมก็ ลงหนีไปท้องนา ตอนเช้าผมก็ไปที่โรงพักบ้านหมอ แจ้งความ แล้วตำรวจเขาเห็นเสื้อที่ข้างหลังผม เขาก็ดูดูแล้วก็บอกโดยตอนยิง ไม่เข้าก็ถามผมว่ามีอะไร ผมก็บอกว่ามีผมสัก น้ำมันไว้
อ๋อ ลายสักที่สักไว้นี่เป็นลายสักอะไร
เป็น ลายสักเป็นตัวหนังสือหรือ
ตัวอักขระ
อ่าเป็นตัวอักขระ อยู่สองข้างหน้ากับข้างข้างหลัง
ช่วงจังหวะที่โดนยิงเนี้ย มันมีความรู้สึกยังไงครับช่วงนั้น
ผมนึกถึงอาจารย์ ที่สักให้ครับ
แล้วช่วงนั้นน่ะ รู้รู้สึกตัวไหมว่าตัวเราเองเนี่ยโดนโดนยิงเข้าไปแล้วแต่ไม่เข้า
มันรู้สึกแสบๆอ่ะแต่ไม่รู้ว่าโดนยิง รู้สึกแสบๆหลังเหมือนกัน
แล้วสภาพรถ ที่ที่ถูกยิงเป็นยังไงบ้างฮะ
มันก็มันก็จกแตกหมดนะตัวถังรถก็เป็นรูหมด
ท่านผู้ชมครับ ผมกำลังจะนำท่านมาสู่ปัจจุบันอย่างที่กล่าวไว้ วิชาสักยันต์นั้นคงกำเนิดมาแต่แต่สมัยสุโขทัยก็ว่าได้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะครับ แต่บรรดาเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิและให้คนให้ความนับถือ ในประเทศไทยนั้น ไม่ใช่เป็นการยกย่องโดยเกินเหตุครับ มีบุคคลธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยครับ เป็นอาจารย์สักยันต์ที่ทุกคนในโลกนี้นะครับให้ความนับถือท่านมีวิทยาคมที่กล้าหาญ และแข็งแกร่ง แน่นอนครับเมื่อสักให้ใครลงเลขให้ใครมักจะมีผลติดตามมาเรียกว่าผลงานจนกระทั่งมีบางคนนะครับซึ่งเป็นดาราในฮอลลีวูดให้ความเชื่อมั่นบินมาสักในเมืองไทย ผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับอาจารย์หนุ่ม ผู้ทรงคุณวุฒิและกิริยาคมกล้าแข็ง ในวิชาการสักยันต์คืออาจารย์หนูกัน
ถ้าเอ่ยนามสมพงษ์กันภัย หลายๆคนอาจจะส่ายหน้าบอกไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่าอาจารย์หนูกันภัย แทบจะทุกคนต้องร้องอ๋อออกมาพร้อมๆกันเพราะรู้ว่าท่านคืออาจารย์สักยันต์จอมขมังเวทที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนี้อาจารย์หนูกันภัยอาจารย์สักยันต์ผู้กึกก้องเกรียงไกรเจ้าสำนักสักยันต์อาจารย์หนูกันภัยจังหวัดปทุมธานี มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งในและต่างประเทศมากมาย ต่างมีความเลื่อมใสเคารพศรัทธาต่อท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่งชื่อเสียงความโด่งดังของอาจารย์หนูดังกระฉ่อนไปทั่วนานาอารยประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกง สิงคโปร์มาเลเซียเกาหลี และอีกหลายๆประเทศในภูมิภาคแถบนี้ ใช่ว่าชื่อเสียงของอาจารย์หนูจะโด่งดังอยู่เพียงแค่ซีกโลกตะวันออกเท่านั้นแต่ชื่อเสียงของอาจารย์ยังได้โหมกระพือกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก เมื่อดาราสาวจากฮอลลีวูดอย่างแองเจลิน่าโจลี ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ดาราสาวจากฮอลลีวูดธรรมดาเท่านั้น แต่เธอยังได้รับเกียรติมีตำแหน่งเป็นทูตสันถวไมตรีขององค์การสหประชาชาติอีกด้วยได้บินข้ามน้ำข้ามทะเลจากซีกโลกอีกฝั่งหนึ่งมาให้อาจารย์หนูกันภัยสักยันต์ให้ถึงสองครั้งสองครา พร้อมทั้งฝากตัวเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ นั่นเป็นจุดที่ทำให้ชื่อเสียงของอาจารย์หนูโด่งดังไปทั่วโลก จนทำให้สื่อแขนงต่างๆจากทั่วโลกแทบจะทุกสำนัก นำเสนอเรื่องราวของอาจารย์หนูและตำนานการสักยันต์ของไทยออกไปเผยแพร่ทั่วโลกทำให้ลายสักยันต์ของไทยเป็นที่ต้องตาต้องใจของชนต่างเผ่าพันธุ์ต่างวัฒนธรรมนานาอารยประเทศ ให้ได้เรียนรู้ซึมซาบในความวิจิตรพิสดารของลวดลายอักขระที่สัมผัสได้ด้วยสายตา และยิ่งอัศจรรย์ใจใหญ่เมื่อสามารถสัมผัส พลังและฤทธิ์ได้ด้วยทางจิต ที่มีกำเนิดและพื้นฐานมาจากพระพุทธศาสนา สายพุทธตันตระ การจุติและอุบัติของจักรวาล การเข้าถึงด้วยเงื่อนไขของพิธีกรรม อันได้แก่ การบูชา การบวงสรวง การสมโภช การศึกษา ความเป็นไปของอำนาจจิต และควบคุมการใช้ให้เป็นไปดังใจปรารถนา และที่สุดคือ การนำอำนาจจิตมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคม พุทธตันตระได้จำแนกพลวัตเพื่อการอยู่รอดของมนุษย์ เป็นพลังสองประเภทคือ พลังลบกับพลังบวก หรือโยคะธาตุร้อนและโยคะธาตุเย็น และพลังที่ถูกกระตุ้นนำออกมาใช้ เป็นอาถรรพ์ในความลี้ลับของไสยศาสตร์ วิชาอาถรรพ์ของพุทธตันตระเกิดขึ้นมาก็โดยการนำพลังดังกล่าวนี้มาทำประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสักยันต์ของอาจารย์หนูมีสองแบบคือ การสักยันต์ด้วยน้ำมันว่าน การสักยันต์ด้วยหมึก การสักยันต์ด้วยน้ำมันว่านมีกระบวนการพิธีการมากมาย ตัวอาจารย์หนูท่านจะหาว่านมาไม่ต่ำกว่าร้อยชนิด ซึ่งว่านส่วนใหญ่เป็นว่านทางคงกระพันชาตรีที่หาได้ยาก เช่นว่านลิงดำ ว่านเพชรหน้าทั่ง ว่านเขาควายใหญ่ แล้วนำว่านแต่ละหัวมาลงอักขระทีละหัว จัดเครื่องเซ่นบวงสรวง สังเวยเทวดา แล้วก็มาเคี่ยว ให้ผู้ที่เคี่ยวสวดมนต์คาถากำกับน้ำมันว่าน จนกระทั่งน้ำมันว่านได้ที่ นำใส่ขวดโหล แล้วมาปลุกเสกอีกครั้ง ถึงจะนำมาสักให้กับลูกศิษย์ได้ ส่วนน้ำมันว่านทางเมตตา อาจารย์หนูจะใช้ว่านทางเมตตา แต่พิธีกรรมเป็นแบบวิธีเดียวกัน ส่วนในการปลุกเสกก็เดินจิตในทางเมตตา การสักน้ำมันว่านนี้จะไม่ปรากฏรอยให้เห็น การสักด้วยหมึกจะเห็นภาพตามร่างกายของผู้ที่ถูกสัก น้ำหมึกที่อาจารย์หนูใช้ในการสักยันต์จะเป็นหมึกผสมพิเศษ มีความคมชัด แต่ก่อนที่จะนำมาสัก อาจารย์หนูจะนำหมึกที่ได้ทำเป็นพิเศษนั้นมาเดินจิตเสียก่อน แล้วจึงนำมาสักให้กับลูกศิษย์ ไม่ว่าการสักด้วยน้ำมันว่านหรือการสักด้วยหมึก เรายังพบอีกว่าผู้ที่มาขอให้อาจารย์หนูสักยันต์ขณะที่อาจารย์สักยันต์อยู่นั้น ท่านจะเรียกสูตรเรียกนาม แถมยังเดินจิตอีกด้วย จึงทำให้ศิษย์ที่ถูกสักเกิดอาการของขึ้นคาเข็ม ผลที่ได้รับจึงสมจริงดังภาพที่ได้ชมอยู่นี้